สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจกเหรียญ YTFC ฟรีๆนะคะ ไม่ต้องลงทุนใดๆเลย เพียงแค่เรามี 2 อย่าง อย่างแรกกระเป๋า MetaMask อย่างที่ 2 แอป Telegram 2 อย่างนี้ถ้าใครที่ยังไม่เคยมียังไม่เคยสมัคร วิธีการสมัครนุชสอนไปแล้วนะคะ ยังไงก็ดูคลิปย้อนหลังกันนิดนึงนะ อันนี้เดี๋ยวลิงก์วิธีการสมัครคลิปวิธีการสมัครทั้ง2อัน เดี๋ยวนุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ยังไงก็ลองกดดูละกัน อันนี้ใน Telegram นี่นะคะ วิธีการก็เพียงแค่เรามีอย่างที่นุชบอกมีกระเป๋า เสร็จแล้วมีแอป แล้วเราขอเข้ากลุ่มในแอป Telegram ของเขา หลังจากนั้น ให้เรา ส่งที่อยู่กระเป๋าไป นี่นะคะ ส่งที่อยู่กระเป๋าไป ตอนนี้ในกลุ่ม Telegram เขามีการโหวตด้วยนะคะ มีการโหวตด้วยว่าเราอะสมาชิกที่เข้ามาใน Telegram ตรงเนี้ยมาจากช่องไหน ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วเข้าแอป Telegram แล้วไปแจ้ง รับเหรียญ YTFC ฟรี ยังไงรบกวนนิดนึงนะคะว่าแจ้งด้วยนะคะว่ามาจากช่องไหนนะ อันนี้ขอความร่วมมือกันนิดนึงนะคะ แต่ประมาณนี้เขาแจกจริง เหรียญนี้ ถามว่าได้จริงไหม เขาแจกฟรีๆมันได้จริงไหม เดี๋ยวเข้ากระเป๋าแป๊บหนึ่งนะคะ กระเป๋า MetaMask เป็นกระเป๋าใหม่ ซึ่ง กระเป๋านี้เป็นการใช้เครือข่ายของ Smart Chain นะ อันนี้ ถามว่านุชเข้าใจ 100% ไหม ไม่ นุชยังไม่เข้าใจ 100% เพียงแต่ว่ามันเห็นว่า ช่องทางการรับเงิน มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการหาเงิน แล้วก็ณตอนนี้เหรียญนี้เขาแจกฟรี บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยแกได้เหรียญตรงนี้ 10,000 เหรียญทำไมยอดเงินไม่ขึ้น เหรียญนี้เป็นเหรียญใหม่ ฟังดีๆนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญใหม่ เป็นเหรียญที่ เขาจะมีการเปิดตัวซื้อขายกันประมาณเดือนตุลา นั่นหมายความว่าถ้าณตอนนี้เราสะสมเหรียญนี้ไว้ก่อน ในเดือนตุลาเดือนหน้าเขาเปิดทำการซื้อขาย เราสามารถเอาเหรียญที่เขาให้ฟรีเนี่ย ไปซื้อขายกันในกลุ่ม Telegram ได้ หรือ จะไปซื้อขายกันนอกรอบก็ได้ อันนี้เดี๋ยวรอการอัปเดตอีกทีนะคะว่าการซื้อขายราคามันจะเป็นเท่าไหร่ แต่ณตอนนี้เขาแจกฟรี ก็รีบเล่นรีบสะสมไปก่อน ถ้าอนาคตเขาซื้อขายเราจะได้มีเงินเข้ากระเป๋าเรานะคะ อันนี้ฝากไว้นิดนึงนะสำหรับคนที่ชอบของฟรี ส่วนการหาเงินเข้ากระเป๋า MetaMask เดี๋ยวนุชจะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆ ส่วนช่องทางอื่นที่เราจะเอาเงินจากกระเป๋านี้ออก เดี๋ยวนุชจะพยายามมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ อย่างที่นุชบอกในคลิปตอนสมัครไปว่ากระเป๋านี้นุชก็ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยมี แล้วช่องทางการหาเงินด้วยแบบนี้นุชก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ 100% เพียงแค่ว่าใครที่อยากเล่นเราจะเริ่มเล่นไปด้วยกัน เราจะหาเงินแบบนี้ไปพร้อมกัน ทุกอย่างมันต้องมีการเริ่มต้น ถ้าเรายึดติดอยู่กับช่องทางการหาเงินเดิมๆ PayPal Wallet แล้วก็ธนาคาร Wallet แอปก็ไม่ค่อยมีนะ เว็บก็ไม่ค่อยมี PayPal หลายคนมีปัญหา PayPal ยังไม่เปิดรับสมัคร ธนาคารส่วนมากจะเป็นเว็บลงทุนแล้วก็อยู่ไม่นาน มันก็มีกระเป๋าใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยมีแล้วอยากเล่น ก็ลองไปดูใต้คลิปแล้วกัน ยังไงก็ลองสมัครดูนะคะ ย้ำอีกรอบนึง ย้ำหลายล้ำเลย ขอความกรุณาว่าถ้าใครที่เข้าแอป Telegram ไปแล้ว รบกวนแจ้งแอดมินเขานิดนึงนะคะว่ามาจากช่องไหนนะ อันนี้ขอความร่วมมือแล้วกันนะคะ คลิปนี้มาแจกเหรียญ YTFC ฟรีก็หมดแล้ว ถ้าใครชอบฝากช่องด้วยนะคะ Moneyออนไลน์ช่องนี้มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วนฟรีสตูดิโอมีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนกดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าจะให้ดีกดติดตามทั้ง2ช่องเลยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ